การ์ตูน Lovely Sakura ตอนเรือนพรรณราย EP ที่ 12 ตอนจบ มันถึงเวลาที่ป้าประยงต้องสารภาพออกมาแล้วครับ ว่าเหตุผลที่ทำลงไปทั้งหมดคืออะไร ได้สิ ในเมื่อคุณชายอยากรู้นัก ฉันก็จะบอก เป็นสิบสิบปีที่ฉันต้องทน โดยไม่สามารถระบายมันออกมากับใครได้เลย
อะไรนะหมอ เรือนแก้วคลอดลูกออกมาเป็นลูกแฝด
ครับท่านชายแต่คุณหญิงทั้งคู่เป็นแฝดคนละฝาหน้าตาไม่เหมือนกัน คือว่าแฝดคนโตเสียชีวิตหลังจากคลอดได้ไม่นานครับ
โธ่เวรกรรมอะไร แล้วนี่เรือนแก้วรู้เรื่องหรือยัง
หม่อมเรือนแก้วยังไม่ทราบเรื่องครับ
ดีแล้วหมออย่าเพิ่งบอก
ไม่ค่ะท่านชาย
อย่างอแงได้ไหมประยง ลูกของฉันกับเธอเนี่ยคลอดออกมาได้เพียงไม่กี่วัน ยังไงก็อุปโลกไปเป็นลูกของเรือนแก้วได้อยู่แล้ว
แต่หลังจากนั้นประยงก็จะไม่มีสิทธิ์ในตัวคุณหญิงลูกของประยงอีก ทั้งๆที่ประยงมาก่อนหม่อมเรือนแก้ว ประยงต่างหากที่เป็นหลวงไม่ใช่น้อย
ก็ฉันกำลังแสดงความรับผิดชอบอยู่นี่ไง ให้ลูกได้เข้าไปอยู่ที่เรือน รวมถึงเธอด้วย
ท่านชายไม่ยุติธรรม ให้ประยงอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆ แล้วลูกก็ต้องยกให้คนอื่น
ประยง ฉันถือว่าฉันพูดดีๆแล้วนะ ถ้าเธอไม่ตกลง ฉันจะเอาแค่ลูกไป แล้วไม่ส่งเสียเลี้ยงดูอะไรเธออีก
อย่านะคะท่านชาย ได้ค่ะ ประยงตกลง
ไม่เอาจ้ะไม่ร้องคุณหญิงของแม่ แม่ให้ลูกทั้งสอง ชื่อละอองดาว แล้วก็สกาวเดือนแล้วกันนะ ดีไหมคะท่านชาย
เป็นชื่อที่เพราะมากๆเลย มา หญิงดาวหญิงเดือนของพ่อ
<laughs> ดูท่าจะชอบนะ ยิ้มใหญ่เลย หญิงดาวหญิงเดือนของแม่ ไม่จริง มันไม่ใช่เรื่องจริง ฉัน คุณหญิงละอองดาว เป็นลูกของหม่อมเรือนแก้ว ไม่ใช่ลูกคนใช้อย่างแก พี่หญิงดาว คุณหญิงละอองดาวคะใจเย็นๆ ทูลหัวของประยง คุณหญิงลูกแม่ที่แม่ทำไปทั้งหมด ก็เพื่อให้ลูกได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะลูกนะ ฟังนะลูก คุณหญิงละอองดาวของแม่ ตำรวจกำลังมาที่นี่ ลูกต้องหนี ไม่จริง ฉันไม่อยากจะเชื่อ เป็นหล่อนสินะประยง ที่ตัดสายเบรกรถชายเอื้อ ใช่ลูก แม่ทำเพื่อหนู แม่อยากให้หนูได้เรือนพรรณราย หนีไปก่อนนะลูกนะ หนีไป แม่จะถ่วงเวลาให้ นี่พี่หญิงดาวเป็นลูกของป้าประยง จะรีบไปไหนคะ คุณหญิงละอองดาว รู้ไหมว่าในซองนี่คืออะไร แก มันคือพินัยกรรมฉบับจริง ที่ท่านชายฉัตรการุณเป็นคนเขียนมันขึ้นมา โถ ไม่นะ นี่พวกตำรวจมาไวขนาดนี้เชียว
ผมขอจับกุมคุณหญิงละอองดาวในข้อหาปลอมแปลงพินัยกรรมให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ด้วยครับ
ไม่ มันต้องไม่เป็นแบบนี้สิ ทุกคนระวังครับ ป้าประยงแกมีปืน พวกแกอย่าเข้ามานะ หมานี่ลูกละอองดาวไปที่ระเบียง ฟังแม่นะ กระโดดลงไปแล้วหนีไปให้เร็วที่สุด ไปสิ ไม่มีเวลาแล้ว ปืนกระบอกเนี้ยได้แค่ยิงขู่พวกมันเท่านั้น กระสุนไม่ได้เยอะแยะอะไรนะลูกนะ ทรัพย์สมบัติที่เรือนพรรณราย ฉันไม่ยอมเสียมันไปหรอกละอองดาวไปเร็วเร็วลูก
ฮัลโหลจ่าบอกทุกหน่วยให้เข้าไปล้อมที่เรือนพรรณรายคนร้ายต้องแวะเข้าไปที่นั่นแน่
รับทราบครับ
พี่หญิงดาวพี่หญิงดาวปล่อยหญิง
แกสินะ หญิงเดือนที่บอกข้อมูลเรื่องพินัยกรรมให้กับพวกนั้น ฉันไม่น่าปล่อยแกไว้เลย
คุณหญิงเดือน
คุณหญิงละอองดาวมันไม่ใช่เวลามาแก้แค้นนะตอนนี้เราต้องหนี
คุณหญิงเดือนไม่เป็นไรใช่ไหมคะฉันไม่เป็นไรวิมล
บัดซบเอ้ยพวกตำรวจมาแล้ว
ทำยังไงดีล่ะคะ คุณนิธิ
ถามมาได้ก็ปีนลงไปตรงนี้สิ
ได้ค่ะ แต่ก่อนที่ฉันจะไป ในเมื่อฉันไม่ได้เรือนพรรณราย ก็ไม่มีใครได้มันไปทั้งนั้น
ไฟไหม้คุณหญิงเดือนลุกไหวไหมครับ
ไหวดนัย
โถคุณหญิงละอองดาวถ้าเราไม่รีบเราจะหนีไปไม่ทันนะ
เข้าใจแล้วค่ะคุณนิธิ เอ๊ะ ทำไมด้านหลังฉันมันถึงได้ร้อนแบบนี้ ไม่นะ ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน คุณนิธิช่วยหญิงด้วยค่ะ ไฟมันลามมาติดที่กระโปรงหญิง
โถเว้ยตำรวจมาแล้วคุณก็อยู่ที่นี่ไปนั่นแหละตัวใครตัวมันก็แล้วกัน
ไม่นะคะ คุณนิธิช่วยหญิงก่อน แย่แล้วไฟลามบริเวณนั้นจนเข้าไปแทบไม่ได้เลย ช่วยฉันด้วยชายเอื้อหญิงเดือน
พี่หญิงดาวเธอ
พี่พงษ์คะทำอะไรสักอย่างสิ
ฮัลโหลประสานงานเรียกรถดับเพลิงมาด่วนเลย
ท่านพ่อครับ ให้อภัยพี่หญิงดาวเถอะ และได้โปรดช่วยปกป้องเรือนพรรณรายให้พวกเราด้วย ช่วงดึกที่ผ่านมาเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่เรือนไม้ของตระกูลพรรณราย แต่ก็เกิดเหตุมหัศจรรย์ที่อยู่ๆฝนก็เทลงมาทำให้สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้อย่างรวดเร็วค่ะ โดยในที่เกิดเหตุมีผู้บาดเจ็บ1ราย และยังมีปมคดีที่เกี่ยวกับเรือนนี้อีกด้วยค่ะ
โถเว้ย ฉันไม่น่าไปสมรู้ร่วมคิดกับยายคุณหญิงโลภมากนั่นเลย ปล่อยฉันออกไปนะเว้ย ฉันไม่ได้ผิดอะไร ยายคุณหญิงนั่นน่ะ เป็นคนคิดเองทั้งหมด
ทองในกระเป๋าเนี่ยมีแต่ทองทั้งนั้นเลยใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ ทองเยอะแยะเลย เดี๋ยวฉันไปหามาให้อีก แต่คุณหญิงต้องทานยานะคะ
ได้สิได้เลยฉันอยากมีทองเยอะๆเหมือนที่เรือนพรรณรายเรือนพรรณรายของฉัน ฉันขอขอบคุณบารมีของท่านชายนะคะที่ยังคอยปกปักรักษาพวกเรา แล้วก็น่าเวทนาหญิงละอองดาวเหลือเกินถึงแม้ไม่ใช่ลูกแท้ๆของฉันแต่ฉันก็เลี้ยงมา อ่ะพ่อพงษ์ส่วนหญิงสกาวเดือนเนี่ยพ่อพงษ์ว่าไปตามผิดเถอะนะ
หญิงขอโทษค่ะ หญิงผิดไปแล้ว คุณพงศกรจะจับหญิงเข้าคุกก็ได้นะคะ
<laughs> ไม่ใช่เพราะคุณหรอกครับคุณหญิงเดือน คดีเนี้ยถึงได้ปิดลงได้ ทางตำรวจคุยกันแล้วครับ ว่าจะกันคุณไว้เป็นพยาน
ขอบคุณมากเลยค่ะ หญิงขอโทษทุกคนด้วยนะคะ
อันที่จริงท่านชายก็แบ่งสมบัติให้ตามสมควรแล้วหญิงละอองดาวก็น่าจะพอใจในสิ่งที่ตัวเองได้รับ ส่วนแม่ประยงอันที่จริงฉันไม่รู้มาก่อนเลยว่าเขาผูกใจเจ็บขนาดนี้
อ่ะหม่อมครับในเหตุการณ์มันก็คลี่คลายไปในทางที่ดีแล้ว ผมขอสัมภาษณ์สองคนนี้สักหน่อย ว่ายังไงคู่เนี้ยไม่จำเป็นต้องเป็นคู่มั่นกำมะลอกันแล้วนี่ จะมั่นต่อหรือว่า จะถอนมั่นดี
ไม่ค่ะไม่ถอนมั่น
ไม่ครับไม่ถอนมั่น
โอ้โห ตอบพร้อมเพรียงกันแบบเนี้ย สงสัยต้องคุยกันยาว
คุณจัสมินครับมีอะไรก็ว่ามาสิคะพ่อจอมวางแผน <laughs> โดนข้อหานี้ซะแล้วแหมก็คุณหลอกทุกคนเลยนี่คะคุณน่ะมันเป็นพวกคนกะล่อน <laughs> คนจำพวกนั้นเหรอครับไม่มีผมสักหน่อย <laughs> ไม่มีผมไม่มีผมก็หัวล้านสิคะ <laughs> ดูท่าคุณจัสมินติดอาการผมไปแล้วสินะครับเนี่ย คุณจัสมินครับผมขออะไรอย่างหนึ่ง ว่ามาสิคะคุณชายอบเอื้อหลังจากเปิดพินัยกรรมฉบับจริงแล้วพวกเราสองคนแต่งงานกันนะครับไม่ค่ะไม่ปฏิเสธ <laughs> ผมว่าแล้ว จบแล้วค่ะแต่ยังไม่บริบูรณ์นะจะไปบริบูรณ์ในตอนพิเศษ ซึ่งตอนพิเศษขอติดไว้ก่อนนะคะเนื่องจากว่าวันจันทร์พี่มีธุระสมาชิกใหม่สามารถดูย้อนหลังได้ใน playlist ของช่องและฝาก Subscribe รวมถึงกระดิ่งช่องให้กันด้วยค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย